เธอวันนี้ฉันสไลด์ลงเล่นน้ำโคลนให้เธอ <laughs> ว่าจะอาปลาเธอ มันมีปลาแล้วมันเต้นดุบดับดุบดับดุบดับแต่ฉันกลัวเธอปลาปลาหรือปริงกันแน่กลัว <laughs> กลัวเธอ แล่ตังเนี่ย อยาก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 จะหาปลาเธอว่าจะหาเอสักวันหนึ่งนะเธอนะฉันจะหาเอเออนี่ไปหาหาวัวข้าก่อนเธอเอ้ยวัวข้าปลูกแถวนี้เนี่ยมาขึ้นดีเธอไม่ต้องรดน้ำ <laughs> ธรรมชาติไม่ต้องรดน้ำเธออยากเคยหัวข้าแถวนี้เอ้ยอืม แถวนี้บรรยากาศร้อยเดี๋ยวเดินไปหลากหัวอีเดี๋ยวอยากน้ำเด้อ <laughs> หัวมันเล่นาว มาแช่มาแช่นัดตัวมาแช่นัด อืมซาจีครึ่งเลยงัวว่ากูจีโทเลยนี่ <laughs> มาเล่นาฉันเด้อมาแช่ยากน้ำตายแต่เราอืมถ้าตกแกนี่แช่ให้น้ำว่าเออเออ เล่นตัวลูกมันเล่นเม็ดแล้วเถอะ นั่นแหละว่าแม่มบอกไปไกลๆหรือตัวแกนี่มาแล้วเออนี่ตัวนึงเลยก็พามาลำใต้นี่ใต้ที่รมรมฮีเตอพออากาศมันร้อนเถอะลบมายากข้าวลาวเถอะข้าวคั่ว <laughs> ไอ้ ว่ายีแกงอะไรที่เป็นเนื้อเนื้อฮีเตอกลับกลายเป็นเนื้อไก่เถอะ <laughs> หาได้ดีแต่สุดคือเนื้อไก่เถอะ ไก่ลาวและเราเนื้อวัวไม่ทันแล้วอยู่ผ้าวัวอยู่เป่างัวตอนนี้มันร้อนเด้อถึงอังแกงไก่ว่า ว่ากันแล้วลูกควักเถอะแกงไก่นี่ก็เมนูก็คือ ต้มข่าไก่ลูกฟักเถอะซาร้อยซาร้อยลูกฟักซาร้อยพอดีลูกฟักฉันก็ไม่ได้เป็นไรที่เธอ <laughs> ไปหาแต่โลตัสเถอะไม่ได้โปกที่ลูกฟักนี่ก็ใส่อยากไรหัวข้าเข้าไปเถอะ เตรียมที่จะทำกินเลยเถอะตัวข้าอยากเคยเลยก็ดีเลยนี่ก็ใส่ขี้มินเข้าไปเถอะขี้มินนูเม็ดนะขี้มินก้อนเม็ดใส่ขี้มินผงเข้าไปเถอะเพื่อ ป้องกันไม่ให้ไก่มันมิ้นเถอะลูกควักก็ต้องใส่โกเลยเถอะหันลูกไว้นั่นนั่นลูกควักลูกเขาเรียกก็ ลูกบ้านเราก็เรียกลูกขี้ปลาลูกขี้ปลาเถอะลูกขี้ปลาลืมซะแล้วลูกขี้ปลานี่ก่อนที่ต้มลูกขี้ปลาอยู่ใส่ลูกขี้ปลานี่ก็แลบรรยากาศก่อนเลยเถอะบรรยากาศดีเอ้ยแถวนี้ภูเขารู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 ตัวแลออกไปไกลๆดง ช่วยนัดเถอะพากันเที่ยวเล่นตำตรงนี้เลยเถอะ <laughs> มาตามาหาฉันและได้เล่นฟันตำตรงนี้เป็นหนังอินเดียเถอะ สิบรายยี่สิบรายว่างจะกินหลกฝักต้ม <laughs> ไก่ก้ามาเด้อมาโอ้ละลาละลากอ่างทองนี่ก่อนเลยเด้อ <laughs> เนี่ยต้มลูกผักเสร็จแล้วมันจะสุกเลยเด้อใส่ส้มแขกลงไปสักฮีดนะไม่ฮีดแหละเสหาอันก็ไม่พอหมดเปรี้ยวจี๊ดเหมือนกันละส้มแขกนี่นะอืมสักผักนึงก็กลายส้มมันออกสักฮีดเลยเตอแล้วก็ใส่ผงนัวใส่เติมเทปใส่เกลือใส่น้ำตาลทรายก็ไปสักฮีดใส่แป้งหวานก็ไปสักฮีดผงชูรสโอ้ยยันเอาไปหมากเตอไม่ปือไม่ปือไม่ปือมันนัวดีเตอพลาดเลยมันเอาลบไม่ได้ผงชูรสนะ อย่างเดียวก็คือใส่ลงไปเลยเตอ <laughs> เส้นผมจะได้นัวจะได้สวยเด้อ นี่ก็ตักใส่จานเรียบร้อยเลยเธอกินอร่อยดีมากินข้าวกับฉันนะคะอย่าลืมติดตามฉันด้วยนะคะฉันมีผู้ติดตามหน่อยเธอเอ็นดูเลยสงสารนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ <laughs> อย่าลืมนะคะต้มฟักฉันมีคลิปทุกวันเธอสนุกกับฉันบายบาย